สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้ะ หมากหว้า ผลไม้ในตำนาน กินกับอันนั้น พริก น้ำพริก โอ้ย ซ้อนหน่วย หวานนำเลยจ้ะ คึดฮอดไปเลี้ยงควายเนาะ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ต้นนี้หวานเด้อจ้ะ โอ้ย เขามัดมาให้แหม อย่างคักเลยอะ แซ่บ <laughs> แซ่บสมัยเก่า สมัยนี้ก็แซ่บคือเก่า เด็กน้อยบางคนน่ะ อาจสิบ่ฮู้จักเด้อจ้ะ แต่น้อย แช่เย็น แต่น้อย ไผเคยกินนะ เด็กน้อยบางคนอาจสิบ่ฮู้จักเด้อจ้ะ อันนี้เขาเรียกลูกหว้า กินแต่ปากมัน <laughs> เนื้อหลายแฮงเด้อตัวนี้ แซ่บ <coughs> หวาน สิออกฝาดนิดๆ แซ่บ ตั้งแต่ไปสมัยเก่าเนาะ ผลไม้ในตำนาน เดี๋ยวนี้ก็สิมีตามโคก ต้นเพิ่นเนาะ นิยมปลูก เป็นไม้เนื้อแข็งเนาะ เอามาเผาถ่านนี่ ถ่านกล้าขนาดเด้อจ้ะ ต้นเพิ่นน่ะ ต้นบักหว้า แซ่บ มันต้องเค็มหวานนำ ปิกะปิ ผู้ใดได้อยู่บ้านเนาะ แถวอีสาน บ้านเฮา ศรีสะเกษ พี่วัน คือกัน คึดฮอดนะ แต่น้อยๆ ไปไล่ตั๊กแตนยามนี่ล่ะ แซ่บแฮง ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมยายวันพาแซ่บนี่จักนาทีเนาะ 5 นาที ลูกหว้า ผลไม้ในตำนาน เด็กน้อยสมัยซุมื้อนี่อาจสิบ่ฮู้ก็ได้เด้อจ้ะ เนาะ อาจสิบ่ฮู้ว่าลูกหว้าเป็นจั่งใดนี่เด้อจ้า สิเป็นลูกแบบนี้ งามแฮง คล้ายๆ กับองุ่นเลยจ้ะ แซ่บ ว่าแล้วก็กินอีก ขอบคุณนะคะ